5 อันดับราศีดวงดี งานมั่นคง เงินมั่งคั่ง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ 1. ราศีพฤษภ ดวงการงานชาวราศีพฤษภ มีการเริ่มต้นใหม่ หน้าที่ใหม่ โครงการใหม่ มีการเรียนรู้เพิ่ม จงตั้งใจทำงาน อุปสรรคจะแก้ไขได้ อาจได้ลูกน้องทีมงานใหม่ งานให้รายได้กำไรดี มีโชคฟุกมีความก้าวหน้า มีการเจริญเติบโตต่อไป คนหางานได้งาน ควรรอบคอบเรื่องเอกสารสัญญา ระวังการเจรจาเรื่องเงินทอง ส่วนดวงการเงินชาวราศีพฤษภดีถึงดีมาก หาเงินคล่อง มีกำไรดี เงินเดือนดี ลงทุนดี รับปันผล รายได้ดีกว่าที่คาด มีเงินเก็บ จัดการได้ดี ได้เงินจากความสามารถ มีโชคลาภน้ำขึ้นให้รีบตัก เร่งทำ ขอบคุณโอกาสที่ได้มา มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้าน ทรัพย์สิน ความสุขของตนเอง ระวังของหาย เสียเงินซ่อมบ้าน รถ 2. ราศีเมถุน ดวงการงานชาวราศีเมถุน การงานดี ทำรายได้ได้ดี คุณมีไหวพริบ มีฝีมือ ธุรกิจไปได้ดี มีลูกค้า มีกำไรเข้าไม่ขาดสาย ก้าวหน้าในองค์กร อาจมีการตรวจสอบ ควรทำงานอย่างถูกต้อง ขยัน รับผิดชอบหน้าที่ หลีกเลี่ยงข้อขัดแย้ง ควรระวัง จะพบความสำเร็จ หมั่นเรียนรู้ จะยกระดับฝีมือ ชาวราศีเมถุน การเงินดี มีรายได้ มีโชคลาภ ได้ของฝากรางวัล ของมีค่าหรือถูกใจ สบายใจ ได้ทรัพย์สินใหม่ๆ บ้าน รถ มีการเริ่มต้นใหม่ ลงทุนใหม่ มีไอเดียหางานใหม่ๆ หาเงินได้ง่ายๆ จงเร่งทำงาน ทำเงิน สร้างความพอใจให้ลูกค้าได้ดี มักมีรายจ่ายเพื่อความสุข ถ้าจ่ายพอดี จะมีเงินเก็บ 3. ราศีกัน ดวงการงานชาวราศีกัน งานกำลังเดินหน้า มีงานเข้าเป็นช่วงปฏิบัติงาน มีเดินทางหรือติดต่อประสานงาน เหนื่อยหน่อยแต่จะทำได้ดี ได้ประสบการณ์ที่จะทำให้เติบโตก้าวหน้าขึ้นในอนาคต งานจะทำเงินให้ ผู้เริ่มธุรกิจจะเริ่มจากเล็กๆ ซึ่งจะทำกำไรให้และเติบโตต่อไป คนทำงานอาจได้ทีมงานลูกน้องใหม่ ส่วนดวงการเงินชาวราศีกันสามารถหาเงินได้ ได้เงินจากหลายทาง แต่ต้องสู้ ต้องพยายาม อาจพลาดเป้าบ้าง ชนะบ้าง แต่ก็มีเงินฟุกๆ มีโชคช่วยมาชดเชยกันอย่าทิ้งโอกาส อะไรทำเงินได้ให้ทำไว้ก่อน คุณสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยชั้นเชิงไหวพริบความเด็ดเดี่ยว คุมรายจ่ายเก็บออมให้ดี 4. ราศีตุล ดวงการงานชาวราศีตุลการงานดี ราบรื่น รุ่งเรือง ก้าวหน้า สำเร็จ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับความร่วมมือไว้ใจกันเป็นปึกแผ่น การรวมกลุ่มตั้งบริษัทองค์กรงานบริการ งานครอบครัวจะเป็นไปได้ด้วยดี คนหางานได้งานจากคนสนิท การเงินชาวราศีตุลดี เงินเข้าคล่อง มีเงินใช้จ่ายค่อนข้างสุขสบาย ราบรื่น ช่วงนี้รายได้ดี มีกำไร ได้เงินจากความขยัน ความสามารถของเราเอง มีเงินเก็บมั่นคง ระดับหนึ่ง มีโชคดี ดวงหญิงจะดี บางคนได้มรดกบ้าน รถ ระวังของหาย เงินหาย เสียเงินซ่อมแซม บ้าน รถ ดูแลทรัพย์สินกิจการ 5. ชาวราศีมังกร ดวงการเงินชาวราศีมังกร เงินดี มีโอกาสใหม่ ได้ประโยชน์ อยากทำอะไรให้ลงมือเลย อย่าช้า โอกาสดีจะผ่านไป บรรยากาศดีมีสุขเป็นที่รัก บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจชงใส่พานมาให้ บางคนเริ่มกิจการโปรเจกต์ใหม่ งานสำเร็จ มีกำไร ได้งานที่ชอบ งานราบรื่น ปัญหามีคนร่วมด้วยช่วยแก้ คนหางานได้งานใหม่ มีคนฝากงานให้ การเงินชาวราศีมังกร ดีถึงดีมาก คิดเงินได้เงิน มาจากความสามารถและทุ่มเทของคุณ ดวงหญิงจะอู้ฟู่ ได้มรดกบ้าน รถ ดวงชายมีนารีอุปถัมภ์ ดวงนี้ได้ทรัพย์สินกิจการลงทุน ได้ผลประโยชน์งามๆ ฐานะมั่นคง ใช้จ่ายเก่ง ระวังของหาย มีการซ่อมแซมบ้าน ปรับปรุงสถานที่ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ